แบ่งพื้นที่จังหวัดกันนะครับ ใครใครยังไม่ได้ดู อี พี แรกดูเลยครับ จะได้รู้ว่าจังหวัดมีชื่ออะไรบ้าง แบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ ส่วนเรื่องภูมิประเทศ คือตรงสีเขียวเข้มคือตรงภูเขานะ แล้วก็สีทะเล ถ้าสีเข้มคือลึก แต่ถ้าสีแบบอ่อนๆ คือน้ำตื้น สินค้าที่เข้าจากประเทศอื่น เดี๋ยวผมจะวาดลูกศรมาให้ครับ จะได้รู้ว่าประเทศนั้นส่งไปให้จังหวัดไหนของดี แล้วก็ใครอยากรู้เรื่องประเทศนี้มากขึ้น คอมเมนต์มาเลยครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ค่ากดไลค์